สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะของราศีมังกรลัคนามังกรนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมังกรในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะโดยที่เราจะอ่านนะคะสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะการงานการเงินสุขภาพนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะในคนห้าสถานะด้วยกันนะมีคนโสดค่ะมีคนแอบชอบค่ะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนมีคู่แล้วตบท้ายด้วยคนรักเก่านะคะเป็นสถานการณ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลยค่ะ มาค่ะเปิดวาร์ปกันมาเราเรียบร้อยนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงสองเดือนนี้นะมกรลัคนามังกรอย่างแรกอืมพี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่คุณค่อนข้าง sensitive มากๆนะคะจากตัวตนที่เป็นคิงถือถ้วยอ่ะมีพันธุขึ้นมาเป็นไพ่ห้าถ้วยแล้วมีกัมมะเป็นไพ่แปดถ้วยอ่ะมันจะมีจังหวะที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องละทิ้งงานหรือ สิ่งบางอย่างที่จริงๆคุณทำมาล่วงหน้า ก่อนแล้วอะค่ะเช่นเรื่องของงานเรื่องของ เรื่องของโปรเจกต์เรื่องของอะไรบางอย่างที่คุณ plan ไว้คุณดำเนินงานมาแล้วในในระยะหนึ่งแล้วคุณจำเป็นที่จะต้องปล่อยมันอะ ทิ้งมันแล้วก็ออกมาเพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถดำเนินโปรเจกต์นี้หรือทำงานกับที่นี่ต่อได้แต่พี่จะบอกอะไรให้คุณฟังอย่างหนึ่งนะด้วยความที่ไพ่ขึ้นแปดถ้วยพี่อยากให้คุณคิดให้ดีๆเพราะว่ามันคือสภาวะการออกมาในเวอร์ชั่นที่พอมันผ่านไปแล้วอะคุณจะมานั่งนึกขึ้นได้ว่าไม่น่าเลย มันคือเวอร์ชั่นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่กำลังมี plan ที่จะออกจากงานมี plan ที่จะเลิกล้มมี plan ที่จะทำอะไรในเวอร์ชั่นที่คุณดำเนินมันมานานแล้วแล้วคุณมีความรู้สึกว่าณปัจจุบันมันไม่ work อะไรเงี้ยพี่อยากจะบอกว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นที่ความ sensitive ของตัวคุณเอง ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่อยากให้คุณใจเย็นๆนะคะแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปอ่ะคิดให้ดีๆนะคะเพราะจากไพ่ใบเนี้ยเมื่อถึงเวลาอย่างที่บอกเมื่อถึงเวลาผ่านไปคุณจะมานั่งคิดขึ้นได้ว่า ไม่น่าเลยและในตำแหน่งอนาคตที่ขึ้นมาเป็นคิงถือดาบอ่ะมันคือเวอร์ชั่นที่เราเราจะไปสู่สิ่งที่มัน มันไม่ soft มันไม่มันไม่อ่อนโยนอ่ะคุณกำลังจะไปเจอสภาวะนั้นแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่า เข้าใจแล้วว่าชีวิตเรามันไม่สามารถเลือกได้ทั้งหมด มันจะมีสิ่งที่เราจะต้องทำเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำถึงแม้เราจะไม่ชอบเราก็ต้องทำคุณจะไปเจอเวอร์ชันนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถเรียกว่า เรียกว่าถ้าคุณสามารถบริหารจัดการอะไรตรงนี้ได้พี่ว่าสิ่งที่คุณจะไปเจอมันจะเบาขึ้นน่ะลองลองเอาไปคิดดูนะลองไปปรับดูนะข้อสองในเรื่องของการเงินพี่เห็นชัดเจนเลยว่าเงินน่ะมันไม่ได้หามาง่ายสำหรับตัวคุณน่ะ มันค่อนข้างต้อง action มันต้องข้างต้องวิ่งเข้าหาค่อนข้างต้องกระตือรือร้นนะคะอืมด้วยตำแหน่ง Knight ถือดาบแล้วมันสามารถหมายถึงสภาวะ Fast and Furious เงินมาไวไปไว คือเงินเงินเข้ามาในบัญชีคุณแป๊บเดียวมันต้องออกไปแล้วอะมันอยู่ในสภาวะแบบอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าจริงๆฉันต้องการฉันต้องการเก็บเงินได้ได้ได้โบนัสมาช่วงปลายปีใช่ไหมเราอ่านดวงช่วงปลายปีกัน ได้โบนัสมาต้องเก็บเงินเก็บไว้ก่อนนะแล้วค่อยใช้เพราะถ้าคุณใช้คุณจะไม่ได้เก็บเลย เพราะถ้าคุณใช้คุณจะไม่ได้เก็บเลยว่ามันมีเกณฑ์ได้เงินก้อนมาจริงๆอะถ้าคุณไปกู้เงินหรือตามสถาบันการเงินต่างๆหรืออะไรเงี้ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือเงินก้อนมาได้นะคะเพราะสังคมสิ่งแวดล้อมคนใกล้ตัวคนรอบตัวคุณอะ เป็นคนที่มีนะเป็นคนที่มีนะเพราะฉะนั้นหนึ่งพี่มองว่าถ้าคุณกำลังมีประเด็นมีปัญหาเรื่องการเงินในเวลานี้ให้ถามหาที่เพื่อนญาติสนิทคนใกล้ตัวอันนี้ช่วยได้นะคะสองรายได้ตรงนี้มันมาจากการลงทุนของคุณได้ด้วยค่ะตำแหน่งมรณะขึ้นเป็นไพ่แปดเหรียญการลงทุนของคุณสามงานไม่ประจำของคุณเป็นงานที่จะต้องใช้ความสามารถพิเศษลักษณะงานประมาณนี้ก็จะทำให้คุณได้เงินอืม สี่ตำแหน่งสุภาพขึ้นเป็นไพ่คิงถือไม้พี่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังเรียกใช้คุณอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังเรียกใช้คุณอยู่แล้วถ้าใคร plan ที่จะไปทำงานต่างประเทศเลือกประเทศที่ไปให้ดี <laughs> นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานและสามารถทำทำงานได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ง่ายนะคะ อืมมาดูเรื่องของความรักดีกว่าเรื่องของความรักขึ้นไพ่เดวิลนะคะหนึ่งถ้ามันไม่ได้หมายถึงการเสพติดความรักความสัมพันธ์ crazy รู้สึกดีกับคนรักมากๆอ่ะมันคือเป็นความสัมพันธ์ที่หนึ่งปนไปด้วยความพูดไม่จริงได้ พูดไม่หมดบอกไม่หมดสองเราสองสามคนสามเป็นความสัมพันธ์ที่ข้องเกี่ยวกับ friend with benefit หรืออะไรลักษณะประมาณนี้ซึ่งซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้มาด้วยหลักเหตุและผลมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ใช้สติเป็นความสัมพันธ์ด้วยอารมณ์นำอะไรเงี้ยจะเจออะไรลักษณะประมาณนี้ได้ค่ะ พันธุขึ้นไพ่ห้าถ้วยนะคะ พันธุขึ้นไพ่ห้าถ้วยมันสามารถหมายถึง เสียใจเกี่ยวเรื่องบ้านเหรอ อืม พี่รู้สึกว่าคุณจะรู้สึกว่าต่อให้คุณทำดีเท่าไหร่อ่ะมันก็เติมไม่เต็มสำหรับคนที่บ้าน พี่รู้สึกอย่างนั้น มีเรื่องทำให้เฟลมีเรื่องทำให้เสียใจคนที่บ้านทำให้คุณนอยคุณทำให้คนที่บ้านนอยหรืออะไรลักษณะประมาณนี้ ประมาณนี้พี่มีความรู้สึกเพราะว่ามันมันคือช่วงสภาวะที่มันมันมี มันมีความเซนซิทีฟในในในดวงของคุณอยู่อะค่ะ จากที่เห็นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อะพอไพ่ขึ้นสามถ้วยตรงเนี้ยคนที่จะสามารถเป็น safe zone เป็นที่เยียวยาจิตใจได้อย่างน้อยๆก็ ก็เพื่อนคุณ เพื่อนคุณ เพื่อนร่วมงาน คนที่ต้องประสานงานทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย พอถ้าจะบอกฟันไปที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์อะพอขึ้น Devil ปุ๊บอะพี่ก็เริ่มไม่ชัวร์ว่าแบบบางคนถ้ามันแบบ sensitive จริงๆ มันมันมันโอเคจริงๆ มันก็จะตัวติดกันไปเลยก็ใจจอยไปเลยเนี่ย แต่ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ มันจะเป็นในโหมดแบบเราสองสามคน ซึ่งถ้ามันเป็นเราสองสามคนมันก็มันก็ toxic แล้วอะถูกปะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เรื่องของสุขภาพเหรอ เรื่องของสุขภาพที่มีความรู้สึกว่าให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับการนั่งท่าเดิมนานๆ สมมติที่ต่างคุณนั่งอยู่ท่าเนี่ย แล้วคุณไม่รู้ตัวเลยอะ แล้วปรากฏว่าคุณมารู้ตัวอีกทีคือคุณเมื่อย แล้วคุณนั่งท่านั้นมาเป็นระยะเวลานานแล้วอะไรเงี้ย คุณคุณทำแบบนั้นมานานแล้ว คุณเดินแบบนี้มานานแล้ว คุณนั่งท่านี้มานานแล้ว โรคที่คุณจะเป็นคือโรคที่เกิดจากการแบบทำแบบนี้มานานแล้ว นั่นแหละ ให้ระมัดระวังนะคะ บางทีมันอาจจะหมายถึงการนอนผิดท่า หมอนรองกระดูกเคลื่อน หมอนรองกระดูกเสื่อม หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ เนี่ย หรือแบบเป็นโรคที่เกี่ยวกับพวกเส้นเอ็น ข้อยึดนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ยค่ะ บริหารดีๆนะคะ พี่มองว่ายังทำได้อยู่นะ ยัง ยังพอแก้ไขได้อยู่จากไพ่ เพราะไพ่ไม่ได้แย่ โอเค ไปดูไพ่แนะนำอะไร ไพ่แนะนำอะไร แอบมอง มีคนแอบมองสังเกตคุณอยู่ หรือเรียกว่าถูกจับตามองทุกฝีก้าวก็ได้นะ ชาวมังกรตัวคุณเองอะ แล้วก็ไพ่พันธนาการเนี่ย มันเป็นหน้าไพ่ของคนที่มีอะไรเหนียวเหนียวลังๆ ดึงๆ ลังๆไว้ในชีวิตนะคะ สามารถหมายถึงเรื่องเงิน สามารถหมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์ หรือเรื่องความรักได้ อืม ต้องทนกับภาระที่ได้รับ เพราะดันไปรับปากเขาแล้วอะไรเงี้ย ภาระเยอะ รายรับน้อย รายจ่ายเยอะ ไม่สมดุลอะไรเงี้ย เงินที่หามาได้ก็ต้อง เหมือนที่บอก Fast and Furious มาเร็วไปเร็วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นลองดูนะคะว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ลองหาวิธีตัดพันธนาการตัวนี้ให้ได้ก่อน พี่เชื่อว่าคุณจะไปได้ไกลกว่านี้เยอะเลยนะมกรนะ อืม ประมาณนี้นะคะ โอเค จบไปแล้วสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงสองเดือนนี้นะมกรลัคนามกร โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันกับ ดวงคนโสดกันค่ะมกร คนโสด ไปดูคนโสด คนโสดมกรลัคนามังกรคุณจะมีใครเข้ามาไหมคะ สามถ้วย ปาร์ตี้เนาะ สี่ดาบ Star แล้วไพ่ Justice จากในหน้าไพ่ถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมหลักๆ พี่แอบมีความรู้สึกว่าหนึ่งคนที่เข้ามาสามารถเป็นเราสองสามคนได้ถ้าเข้ามานะสองไม่งั้นชีวิตคุณส่วนใหญ่อะมักจะใช้อยู่กับเพื่อนฝูง อืมไม่ค่อยมี passion อะไรกับกับเรื่องของความสัมพันธ์เท่าที่ควรนะ ถ้าคนโสดนะจากที่เห็นมันเหมือนแบบชีวิตคุณปกติอะมันมีการ hang out มีการไปเจอผู้คนแล้วอะพอมีเวลากลับมาอยู่กับตัวเองอะคุณเลือกที่จะพักเลย คุณไม่เลือกที่จะฮิลตัวเองด้วยการไปคุยกับใครเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเพราะชีวิตคุณมันเหมือนอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในกรอบอะไรประมาณนี้อยู่แล้วในช่วงนี้ นะคะเหมือนมีเรื่องซีเรียสซีเรียสอยู่กับชีวิตคุณนะนะอย่างที่บอกกันนะ อืม อ่ะไปดูกันคนโสด คนโสดเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณคะมกร มีสี่ไม้ สิบเหรียญ มีไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ อืม แล้วคุณรู้สึกไงกับเขา หนึ่งไม้ เก้าถ้วย อืม วิวเหรอ หน้าไพ่ถ้าคุณไม่คิดว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หาตัวเลือกใหม่ได้เยอะๆ มันคือการที่ ตัวคุณเองนี่แหละ ที่มีทางเลือกตัวเลือกมาก แล้วมองเขาเป็นทางเลือกตัวเลือกเช่นกัน คิดว่าน่าจะหาคนได้ดีกว่านี้ คนนี้ตั้งใจที่จะ commitment กับคุณนะ สี่ไม้เท้าหนึ่ง หนึ่งเหรียญสิบเหรียญ ตั้งใจเป็นครอบครัว ตั้งใจที่จะ support ไม่ใช่ support แค่เรื่องความรักด้วย support งาน support เงินด้วยอะคุณเจอคนจริงใจนะมกร คุณเจอคนที่อยากที่จะไปต่อกับคุณด้วย จากที่เห็นนะ สายเปย์นะเนี่ย ชัดเจน แนวโน้มความสัมพันธ์ มีไพ่ The Fool ไพ่แนะนำสิ The Sun ห้าดาบ หน้าไพ่สภาวะห่างหาย ส่วนหนึ่งมันเกิดมาจาก มีคนไม่ยอมเจอหน้ากัน มีคนทะเลาะกัน แล้วก็มีคนมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องหาคนใหม่ได้ดีกว่า จากที่เห็นความสัมพันธ์เลยเป็นแบบนี้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วคนคนนี้มีความตั้งใจ มีความตั้งใจอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณ มันไม่ใช่โอกาสที่จะเข้ามาได้บ่อยๆในหน้าไพ่นี้ เพราะฉะนั้นถ้าชาวมกรคนใดมีความรู้สึกว่าคุณได้มีโอกาสเจอคนคนนั้นแล้ว คนอย่างที่พี่บอกเนี่ย เขาเข้ามาแล้วพร้อมจะ support คุณช่วยเหลือคุณในทุกๆอย่างทุกๆด้าน ไม่เว้นเลยอะไรเงี้ย และสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องงานหรือเรื่องครอบครัวนะ ถ้าคว้าไว้จะดีกว่า โอกาสแบบนี้ไม่ได้มาง่ายๆ ลองดูแล้วกันเป็นกำลังใจให้มกรค่ะ เพราะว่าหน้าไพ่อ่ะหนึ่งใบนี้มันสามารถหมายถึงไพ่การไปเที่ยวด้วยกันหรือสองมันแต่มันไม่ใช่ไพ่ commitment ไง The Fool อะ แล้วไพ่ ในส่วนของพลังงานยังขึ้นมาเป็นห้าดาวอีก ไม่เจอกันอีก แถมมีปัญหาในความสัมพันธ์กันแบบด้วยเรื่องอีโก้บ่อยๆอ่ะ หน้าไพ่แบบนี้ อ่ะ ไปต่อกันกับคนแอบชอบนะคะ คนแอบชอบชาวมกรนะ ข้อแม้คุณและเขาต้องเป็นคนรู้จักกันนะ โอเค คุณเขารู้สึกไงกับคุณ คนที่คุณแอบชอบ หนึ่งเหรียญ ในถ้วย อืม เห็นถึงความเป็นมิตรอยู่นะ คุณรู้สึกไงกับเขา Chariot แปดถ้วย Hangman หน้าไพ่คนแอบชอบ ส่วนหนึ่งมันมีความต่างกันเยอะ บางท่านต่างกันที่การเติบโตมาเลยสถานะต่างกัน บางท่านต่างกันที่ระยะทาง อายุ รู้สึกว่าเรากับเขามันมันอยู่ห่างไกลกัน รู้สึกว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่รู้สึกปรับแล้วจูแล้วมันก็ยังไม่ได้อะไรเงี้ย รวมถึงบางท่านน่ะบางทีมันไม่ใช่ความต่างแบบนั้นนะ มันคือการที่รู้สึกว่าตัวเองมีคู่แข่ง ไอ้คนที่เราชอบเนี่ย ชาวบ้านเขาก็ชอบเหมือนกัน target เนาะ เป็น target ของคนหมู่มากอะไรเงี้ย เลยรู้สึกว่าแบบ ฉันว่ามันคงไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ เลือกที่จะถอดใจ เลือกที่จะห่างออกมาดีกว่านะฮะ คนคนนี้เขารู้นะว่าคุณชอบเขา รู้สึกดีกับเขา อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์กับเขา แต่เขาก็ยังอยู่ในโหมดของการ เฝ้าระวังและระแวงอยู่นะ ว่าแบบ เออ ถ้าเขาเลือกที่จะ มาจีบเนี่ย หมายถึงตัวคุณอะไปจีบเขาอะนะ คุณจีบเขาคนเดียวหรือคุณจีบคนอื่นๆด้วย อะไรแบบนี้ คุณเจ้าชู้หรือเปล่า คุณมีคนอื่นหรือเปล่า แนวโน้ม มีไพ่หกถ้วย ไพ่แนะนำ Lover สี่ดาบ โอเค ในหน้าไพ่ในความสัมพันธ์นี้มันยังมี พี่ว่ามันเป็นช่วงที่มันยังมีอะไรดีๆ อยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ ส่วนหนึ่ง ความสัมพันธ์นี้ให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหาเก่าๆ สอง ระมัดระวังในเรื่องของคนรักเก่ากลับมา สาม ความสัมพันธ์นี้ถ้ามันมีความต่างในเรื่องของอายุอ่ะ ก็ไม่เป็นไร ช่วงระยะเวลานี้เป็นจังหวะของการพอสในความสัมพันธ์ไปก่อนมองอย่างนั้น แล้วหลังจากนี้ความสัมพันธ์นี้จะได้มีโอกาสในการกลับมาช่วงจังหวะระยะเวลานี้เป็นจังหวะของการดูแลนะคะ และไพ่ก็ขึ้นมาบอกว่าเออคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะ เอาใจช่วยนะจ๊ะ สำหรับคนแอบชอบ อย่าเพิ่งถอดใจไปซะทีเดียวมันยังมีหวังอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนคุยค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ชาว มกรนะคะ ลัคนามกร คนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณ แปดเหรียญ สิบเหรียญ Justice บางท่านเป็นคนในที่ทำงานนะ เป็นคนในที่ทำงานด้วยกันนะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา Chariot ขึ้น World ขึ้น แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วย เราก็ชอบเขาละสิ เราอยาก commitment เราอยากเจอใครสักคนที่สามารถไปต่อด้วยกันได้ ในระยะยาว บางท่านมันมีเรื่องของการ เหมือนแบบ commitment กัน แล้วก็ย้ายประเทศ หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยได้ มีเรื่องวีซ่า มีเรื่องพาสปอร์ต อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยค่ะ แต่มันคือความสัมพันธ์ของการที่รอการ commitment มีเรื่องราวของคำว่าต่างชาติเข้ามาได้ อืม อยากที่จะไปต่อ อยากที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ นะ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น แนวโน้มสิ แนวโน้ม ไพ่ The Sun ไพ่แนะนำ มีควีนไม้ มีแปดไม้ เอ้ย คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีโอกาสพัฒนานะคะ ในรอบนี้นะ จากในหน้าไพ่ที่ขึ้น เหมือนให้คุณคุยไปเลยอะว่าในความสัมพันธ์นี้สิ่งที่เป้าหมาย goal target ที่คุณจะต้องการมีในความสัมพันธ์นี้มันคือเรื่องอะไรอะค่ะ ผันไพ่ขึ้นมาบอกให้เปิดใจคุยกันน่ะ ว่าหนึ่ง จริงๆแล้วคุณต้องการไปต่อในความสัมพันธ์นี้เพราะอะไร สอง หรือเป้าหมายจริงๆของคุณคือ สมมติที่ต่างอยากจะไปทำงานที่นู่น คุณมีเป้าหมายอะไร คุณมี goal set ยังไง คนคนนี้เหมือนเป็นคนที่พร้อมที่จะ support คุณได้นะ จากที่เห็นเกณฑ์การยกย้าย พาสปอร์ต วีซ่า เกณฑ์การ เหมือนแบบ วีซ่าแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ได้รับความช่วยเหลือ พี่ว่าพี่รู้สึกว่ามันจะได้จากคนคนนี้สำหรับคนคุยนะ โอเค ไปต่อกันกับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ชาวมกรนะคะ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคนคนมีคู่ ห้าถ้วย สิบถ้วย สามไม้ จากหน้าไพ่เหมือน คนคนนี้เขามีความรักความรู้สึกดีให้คุณแต่เขาน่าจะเฟล แล้วกับอะไรบางอย่าง ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องราวของการพยายามเหมือนแบบไม่สนอกไม่สนใจ หรือเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขาเหมือนกัน อะไรเงี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ของคนที่เฟลจากการที่น้อยใจ เฟลจากความที่ไม่สนอกสนใจกัน เฟลจากความที่ไม่แคร์กัน อืม ระยะทางห่างไกลได้ด้วยนะ ไพ่ใบนี้ คุณรู้สึกไงกับเขาคะมกร แปดถ้วย คุณก็เห็นถึงสภาวะความถอดใจ ในความสัมพันธ์นี้แล้วเหมือนกันนะ เห็นถึงสภาวะความถอดใจ เห็นถึงสภาวะของการที่ อืม มีคำพูดที่ toxic ใส่กันพูดจริงมั่งไม่จริงมั่งอะไรอย่างเงี้ย ในความสัมพันธ์ด้วยอ่ะ บางท่านอยู่ในโหมดของการมาเจอกันในวันที่ช้าไปอะไรเงี้ย คุณโสด คุณไม่โสดแล้ว เขาไม่โสดแล้วอะไรอย่างงี้ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกที่ดีให้กันนะ แต่สิ่งที่หยิบยื่นให้กันน่ะ มันกลายเป็น เรื่องราว toxic ที่ ที่ ที่เอาเข้ามาในความสัมพันธ์ บางคนมีความรู้สึกว่ามี มีความสัมพันธ์เหมือนเจอคู่เวรคู่กรรม อืม แนวโน้มค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ไนท์ถือดาบ อืม ไพ่แนะนำจ้ะ มีสามเหรียญ เจ็ดเหรียญ ไพ่บอกคุยกันดีๆ คุยกันดีๆ นะคะ นึกถึงสิ่งที่ ที่เคยมี มีมาร่วมกัน เนาะ นึกถึงสิ่งที่เคยมีมาร่วมกัน ทำมาร่วมกัน ไพ่บอกให้คุยกันดีๆ อย่าโมโห เพราะหน้าไพ่เหมือนบอกจะตีกันอีกแล้วนะคะ มีเรื่องราวให้โมโหกันอีกแล้ว แล้วก็มีไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่ของคนที่ร่วม ร่วมทำอะไรร่วมกันมา ผ่านอะไรด้วยกันมาหลายอย่างอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคุยกันดีๆ ไพ่บอกแบบนี้ นะคะ ไพ่โมโหเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับ คนเก่ากันจ้ะ คนเก่านะคะ คนเก่าชาว มกรลัคนามังกร เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคนเก่า เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณ เด็กเหรียญ สิบถ้วย แฮงแมน หน้าไพ่ยัง ยังคิดถึงอยู่ ยังรู้สึกดีอยู่ แต่ถ้าเขามี มีคนของเขาไปแล้วคือจบนะ เออ จบนะ มันคือ มันคือโหมดของการที่เขาก็ไปเริ่มต้นอะไรแล้ว เขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถทิ้งตรงนั้นมาหาเราได้ เขามี happy ในชีวิตที่ดี แต่ถ้าเขาโสดเนี่ย มันยังมีความรู้สึกเหมือนเขายังคิดถึงคุณอยู่ แล้วอัน มันอาจจะมีเรื่องของการเคยให้ความช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันด้วย เรื่อง เอ่อ การงาน การเงิน อะไรแบบนี้ คุณรู้สึกไงกับเขา มกร คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา The Moon สองดาบ ห้าไม้ ความขัดแย้ง ความสับสน ความไม่สบายใจ การพูดไม่ตรง อะไรเงี้ย ศูนย์รวมของ ศูนย์รวมของ ความสัมพันธ์ที่ <laughs> ควรปล่อยให้เป็นคนเก่าไป แนวโน้มนะคะ มีไพ่หนึ่งไม้ ไพ่แนะนำ สี่ไม้ แล้วก็เด็กไม้ คนบางคนเหมาะที่จะเป็นคนรู้จัก แต่ไม่เหมาะที่จะเป็นคนรู้ใจจริงๆนะ ไพ่ขึ้นมาบอกหาใหม่เหอะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นใหม่หาคนใหม่ดีกว่า บางท่านมีครอบครัวไปแล้วนะ หรือบางท่านปัญหาในความสัมพันธ์นี้มันคือคำว่าครอบครัว มันคือคำว่าพ่อแม่ มันคือคำว่าพี่น้อง มันคือคำว่าญาติมิตร อะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วคุณไม่สามารถแก้ไขอะไรตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราแก้ไขไม่ได้ เราไม่ได้มีเวลามากพอที่จะไปเปลี่ยนอะ ไปเปลี่ยนคนอื่นเพื่อให้มาฟิกซ์กับเราอะ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่ถึงขึ้นมาบอกว่าเร็วที่สุดคือหาใหม่เลย เริ่มต้นใหม่ คุณมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตอยู่แล้วอะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะจ๊ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ดวงความรักที่คนห้าสถานะนะ ของมกรลัคนามังกรในเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ